ก่อนรับชมคลิป ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ณ หมู่บ้านดอนไม้งาม ตั้งอยู่เลียบชายป่า ในเขตชนบททางภาคอีสานของไทย พื้นที่นี้โอบล้อมด้วยทุ่งนาสีทองอาราม ในฤดูเก็บเกี่ยว และป่าทึบที่เป็นแหล่งอาหารของชาวบ้าน ทุกคนที่นี่ใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย พึ่งพาอาศัยกันและกัน มีศรัทธาในศาสนาอย่างแรงกล้า และศูนย์รวมจิตใจของพวกเขาคือ หลวงตาอ่ำ หลวงตาอ่ำเป็นพระธุดงค์ที่จาริกมาจากที่อื่นเมื่อสิบกว่าปีก่อน ท่านไม่ได้บอกกล่าวว่าท่านมาจากไหน หรือมีประวัติความเป็นมาอย่างไร รู้เพียงว่ามีวัตรปฏิบัติที่น่าเลื่อมใส มีเมตตาธรรมสูงส่ง และที่สำคัญท่านเป็นพระผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า โดยที่ชาวบ้านไม่ค่อยจะมีใครรู้ เมื่อท่านมาปักกรดอยู่ท้ายหมู่บ้าน ชาวบ้านจึงพร้อมใจกัน นิมิตให้ท่านอยู่จำพรรษา และช่วยกันสร้างสำนักสงฆ์เล็กๆ ให้ท่านเป็นศูนย์รวมจิตใจเรื่อยมา และท่านก็อยู่ที่นี่มานานนับสิบปี เย็นวันหนึ่ง ที่ศาลาหมู่บ้าน ตาบุญ ชาวบ้านผู้อาวุโสที่สุด กำลังนั่งเคี้ยวหมากอย่างใจเย็น ขณะสนทนากับ ไอ้คำ เด็กหนุ่มชาวบ้าน ผู้มีนิสัยกระตือรือร้น และใฝ่รู้
ตั้งแต่หลวงตาอ่ำมาอยู่เนี่ยหมู่บ้านเราก็ร่มเย็นเป็นสุขไม่มีเรื่องอาถรรพ์ใดหรือผีร้ายเข้ามาอาละวาดเหมือนเมื่อก่อนเลยนะบารมีท่านนี่ใหญ่จริงๆจริงด้วยตาบุญหลวงตาเป็นเหมือนกำแพงแก้วคุ้มครองหมู่บ้านพวกเราเอาไว้เลยเมื่อก่อนนะเดี๋ยวปอบเดี๋ยวก็เสือแต่ตอนนี้เงียบสงบหมดแล้วพวกเราแค่เห็นรอยเท้าท่านก็ยังรู้สึกอุ่นใจเลยขนาดไอ้ผันที่เคยเล่นของดำนะยังต้องยอมแพ้ต่อวิชาของท่านเลย
คำพูดนี้สะท้อนความเชื่อมั่นของชาวบ้านได้เป็นอย่างดี หลวงตาอ่ำมักจะเก็บตัวอยู่แต่ในกุฏินั่งสมาธิ และไม่ค่อยพูดถึงอดีตของตนเอง ทำให้ท่านดูศักดิ์สิทธิ์และมีความลึกลับซ่อนอยู่ แม้ท่านจะเป็นที่พึ่งทางใจ แต่ท่านก็เป็นปริศนาที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง แต่แล้ววันหนึ่ง ความสงบสุขนั้นก็ถูกทำลายลง ในยามเช้ามืดของวันหนึ่ง ตาชุ่มชาวบ้านวัยกลางคน ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกผิดปกติ เมื่อแกได้ยินเสียง ไอ้ทุย ควายเผือกแสนรักของแก ที่ผูกไว้ในคอก ปกติ มันมักจะส่งเสียงร้อง หรือพ่นลมไล่แมลง แกจึงเดินไปที่คอก ด้วยความเป็นห่วง และภาพที่เห็น ก็ทำให้แกต้องปล่อยโฮออกมา
ไอ้ทุย ไอ้ทุยลูกพ่อ ใครใครมาทำควายกูวะ
ซากควายเผือกถูกฉีกขาดอย่างโหดร้าย เลือดสีเข้มสาดกระเซ็นไปทั่วคอก และกำแพงไม้ ที่น่าตกใจที่สุดคือ อวัยวะภายใน หายไปจนเกลี้ยง
กูว่านะ มันไม่ใช่สัตว์ป่าแน่เลย ดูรอยนี่สิ มันรอยเท้าคนชัดๆเลย ไอ้ปอบ มันต้องเป็นปอบแน่ๆควายกู
แต่ชุ่มร้องไห้เพราะเสียดายควายตัวโปรดที่แกเลี้ยงดูมาเหมือนเป็นลูกชาย และแกก็รักของแกมาก
แล้วนี่มีใครไปแจ้งหลวงพ่อหรือยังกันวะไอ้ชุ่มฮะ ข้าให้นางทองมันไปนิมนต์พระท่านแล้วล่ะ
ป้าทองวิ่งกระหืดกระหอบถึงวัดก็เห็นหลวงพ่อนั่งหลับตาอยู่ตรงหน้าพระประธาน ก่อนที่จะลืมตาขึ้นเมื่อป้าทองวิ่งเข้ามา
หลวงพ่อ หลวงพ่อเจ้าขา ช่วยด้วยเถอะ
ใจเย็นๆแล้วค่อยเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือโยมหรือว่าตาชุ่มเป็นอะไรไปเหรอ
เปล่าเจ้าค่ะหลวงพ่อ นิมนต์หลวงพ่อไปดูทีเถอะเจ้าค่ะ
หลังจากที่ฟังความกันแล้ว หลวงพ่อก็บอกให้ป้าทองกลับไปก่อน แล้วท่านจะตามไปทีหลัง บัดนี้ที่บ้านและคอกควายของตาชุ่ม เต็มไปด้วยชาวบ้านที่มามุงดู ชาวบ้านต่างก็พูดกันไปต่างๆนานาแต่ดูเหมือนว่าความเห็นจะไปในทิศทางเดียวกัน ว่ามันเป็นฝีมือของปอบไม่ผิดแน่ ไม่นานนักหลวงตาอ่ำก็เดินเข้ามาในบริเวณคอกควายอย่างสงบ ชาวบ้านที่มุงดูกันอยู่ ต่างก็หลีกทางให้ท่านโดยพร้อมเพรียงกัน หลวงตาอ่ำ เดินเข้าไปใกล้ซากควายเผือก ไอ้ทุยอย่างช้าๆท่านไม่ได้แสดงท่าทีอะไร ยังคงสงบสุขุมเยือกเย็นเหมือนเดิม หลวงตาอ่ำ ก้มลงมองซากควาย ที่ถูกฉีกขาดอย่างโหดร้าย ท่านใช้ไม้เขี่ยวเบาๆ ไปที่รอยเล็บ ขนาดใหญ่ ที่ปรากฏอยู่บนพื้น และมองรอยเท้าที่ตาชุ่มบอกว่าเป็นรอยเท้าคน
มันก็เป็นอย่างที่พวกโยมเข้าใจนั่นแหละ
ชาวบ้านที่ได้ยินคำยืนยันจากหลวงตาอ่ำ ต่างส่งเสียงฮือด้วยความหวาดกลัว
หลวงตาครับ ถ้าเป็นปอบจริงๆแล้วมันจะเป็นใคร แล้วเราจะจัดการมันได้ยังไงกันล่ะครับหลวงพ่อ ถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้ หมู่บ้านเราคงไม่สงบสุขแน่เลย เราจะต้องหาตัวคนเลี้ยงปอบให้เจอ หลวงตา ได้โปรดชี้แนะด้วยเถอะครับ วันนี้นะเป็นไอ้ทุย พรุ่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนก็ได้นะครับหลวงตา ใจเย็นๆก่อนโยมทั้งหลาย หมู่บ้านเราอยู่กันอย่างสงบสุขมานานแสนนาน วันนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้น มันอาจจะเป็นแค่ปอบจร บังเอิญผ่านมาก็เป็นได้ อาจไม่ใช่ปอบที่ถูกเลี้ยงเอาไว้ในหมู่บ้านของเราก็ได้นะ เพราะหมู่บ้านเราเท่าที่รู้ๆเห็นๆกันมานี่นะ ปอบจรบางตนมีวิชาติดตัวมาจากร่างเดิมตอนที่ยังเป็นคนอยู่ มันจึงมีความดุร้ายกว่าปอบธรรมดา ยิ่งถ้าเป็นปอบที่เกิดจากการผิดผีผิดครูแล้วด้วยแล้วก็นะ
คำพูดของหลวงตาอ่ำ ไม่ได้ทำให้ชาวบ้านคลายความกังวลเลยแม้แต่น้อย แต่ความสงสัยยังคงอยู่ เพราะทุกคนเชื่อมั่นในอาคมของหลวงตาอ่ำ ว่าต้องสามารถป้องกันปอบ ในพื้นที่ไม่ให้เข้ามาราวีพวกตนได้ แต่ทำไมถึงยังมีปอบจรเข้ามา
แต่ถ้าเป็นปอบจรจริงๆมันมาจากที่อื่นแล้วทำไมหลวงตาไม่ใช้อาคมขับไล่มันไปเสียเลยล่ะเจ้าคะ ไหนว่าเคยใช้อาคมปกป้องหมู่บ้าน แล้วทำไมสิ่งชั่วร้ายถึงเข้ามาได้หรือว่ามันไม่ได้มาจากไหนแต่สิ่งชั่วร้ายซุกซ่อนอยู่ในหมู่บ้านเรามาตลอด
โยมหวาดอาตมาบวชเพื่อละกิเลสและบำเพ็ญเพียรทางธรรมอาตมามิได้บวชเพื่อเป็นหมอผีการขับไล่วิญญาณชั่วร้ายนั้นคงต้องใช้หมอผีหมอธรรมแล้วละอาตมาทำได้และทำมาตลอดก็แค่อธิษฐานจิตปกป้องคุ้มครองพวกโยมเองก็ทึกทักกันว่าเป็นคาถาอาคมแท้จริงแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วเราจะรู้ได้ยังไงกันล่ะครับหลวงพ่อว่ามันจะไปออกอาละวาดอีกเมื่อไหร่ เรื่องนี้เราคาดเดาไม่ได้จริงๆหากเป็นปอบจร มันกินแล้วมันก็ไปเลยไม่กลับมาอีกแล้ว หรือไม่มันก็อาจจะติดใจอยู่ต่อไม่ได้ไปไหนมันก็เป็นไปได้กันทั้งนั้นแหละโยมฉะนั้นเบื้องต้นก็ให้ชาวบ้านเฝ้าระวังอย่าเพิ่งไปไหนมาไหนในเวลากลางคืนไม่ว่าใครจะเรียกก็อย่าเปิดประตูบ้าน แล้วคอยดูเหตุการณ์อีกสักวันสองวันก่อนเถอะโยม
หลวงตาอ่ำกำชับให้ทุกคนเก็บตัวอยู่ในบ้าน และให้กำนันสิงห์ จัดเวรยามออกตรวจตรา ในเวลาค่ำคืนด้วย แต่ไม่ได้ให้ทำอะไร มากกว่าการเฝ้าระวัง ความลังเลและสายตาที่ฉายแววความกังวล ของหลวงตาอ่ำ ในขณะที่ท่านเดินกลับสำนักสงฆ์นั้น ทำให้กำนันสิงห์และตาชุ่ม รู้สึกไม่สบายใจอย่างประหลาด ชาวบ้านต่างแยกย้ายกันกลับบ้านด้วยความระหวาดระวัง ต่างคนต่างปิดประตูบ้าน ลงกลอนอย่างแน่น คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบที่สุดตั้งแต่ตั้งหมู่บ้านดอนไม้งามมา ทุกคนต่างนั่งอยู่ในความมืดเงียบๆฟังเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นระรัว และภาวนาขอให้ปอบตนนั้นออกไปจากหมู่บ้านแล้วจริงๆแต่ความหวังของชาวบ้าน ก็พังทลายลงในคืนถัดมา คืนนั้นฝนตกปรอยๆลมพัดแรงเสียงหวีดหวิวปะปนไปกับเสียงสวดมนต์แผ่วๆ ที่ดังมาจากสำนักสงฆ์ของหลวงตาอ่ำ ทุกบ้านเงียบสนิทราวกับป่าช้า ทันใดนั้น มีเสียงกรีดร้องสั้นๆ ตามมาด้วยเสียงทุบประตูอย่างบ้าคลั่ง เสียงนั้นดังมาจากบ้านของไอ้สน ชายหนุ่มขี้เมาประจำหมู่บ้านที่อาศัยอยู่ในกระท่อมที่ทรุดโทรมเพียงลำพัง ชาวบ้านที่ได้ยินต่างปิดปากเงียบ ไม่มีใครกล้าออกไปดู เสียงกรีดร้องและทุบตีดังอยู่ประมาณสิบนาที ก่อนจะเงียบหายไปอย่างน่ากลัว เมื่อยามเช้ามาถึง ชาวบ้านกรูกันไปที่บ้านไอ้สนอย่างตื่นตระหนก ประตูถูกพังทลาย รอยเล็บ ครูดไปตามผนังบ้านเป็นทางยาว ไอ้สนนอนคว่ำหน้าอยู่กลางบ้านเสื้อผ้าถูกฉีกขาด เลือดแห้งกรังเป็นดวงขนาดใหญ่ที่พื้น ส่วนที่หายไป คืออวัยวะภายในทั้งหมด มันถูกควักออกไป ไม่ต่างจากควายไอ้ทุยของแต่ชุ่มเลย
เรื่องมันตาลปัตรแล้ว นี่มันไม่ยอมไปไหนเลย แล้วตอนนี้มันเริ่มกินคนแล้ว เราจะเอายังไงกันดี
โธ่หลวงตาท่านก็ไม่สามารถหยุดมันได้แล้วหรือเจ้าคะเห็นทีพวกเราต้องตายยกหมู่บ้านแน่
นั่นนะสิ หลวงตาบอกให้เรารอดูเหตุการณ์ก่อน แต่มันไม่รอเราเลยสักนิด
ความหวาดระแวงเกาะกินใจชาวบ้าน จนแทบบ้า ชาวบ้านเริ่มมองหน้ากันเองอย่างไม่ไว้ใจกัน หลวงตาอ่ำเดินมาถึงที่เกิดเหตุอีกครั้ง ท่านไม่พูดอะไร ท่านเพียงยืนนิ่งๆ แล้วหลับตาลง ท่านทำเหมือนกำลังจะติดต่อสื่อสารกับบางสิ่ง หลังจากการตายของไอ้สน ชาวบ้านยิ่งหวาดกลัวจนขวัญหนีดีฟอ ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียว หลวงตาอ่ำได้เรียกกำนันสิงห์และลูกบ้านที่พอจะมีความกล้าหาญ มาที่สำนักสงฆ์
อาตมาจะปลุกเสกกระสุนอาคมให้พวกโยมไปใช้เฝ้าระวังตัวคืนนี้ปอบมันยังคงไม่สงบมันต้องออกมาหากินอีกแน่ๆจงใช้กระสุนนี้จัดการกับมัน ขอบคุณครับหลวงตาแค่ได้กระสุนอาคมท่านมาพวกเราก็อุ่นใจแล้วล่ะครับ
กำนันสิงห์และชาวบ้านอีกสี่ห้าคนออกตรวจเวรยามตามที่หลวงตาอ่ำสั่ง กระสุนอาคมที่หลวงตาปลุกเสก ให้เป็นที่พึ่งเดียวของพวกเขา ทุกคนต่างก็มั่นใจในบารมีท่าน และเฝ้าตรวจตราทางเข้าออกหมู่บ้านอย่างเข้มงวด แต่ทว่าปอบตนนั้นกลับฉลาดกว่าที่ทุกคนคาดไว้ มันไม่ได้มุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้าน แต่เปลี่ยนเป้าหมายไปอย่างทุ่งนา ที่ห่างออกไปร่วมกิโล เป้าหมายคือนาของตาแหว่ง ตาแหว่งเป็นชาวบ้านที่เลี้ยงไก่นับร้อยตัวเพื่อขายและบริโภค เนื่องจากเกรงว่า เสียงและกลิ่นจะรบกวนเพื่อนบ้านเขาจึงสร้างเล้าไก่ อยู่กลางทุ่งนา และเฝ้าเล้าไก่อยู่ที่นั่นมานานหลายเดือน แต่ตาแหว่งนั้นก็ไม่ธรรมดา แกก็ศิษย์มีครู และรู้แน่ว่ายังไงเสีย ปอบที่หิวโหยนี้ ก็ต้องมาหาแหล่งอาหารที่มีชีวิตแน่นอน แกจึงเตรียมตัวไว้คอยท่า ตาแหว่งทำพิธีตั้งเขตอาคมล้อมรอบเล้าไก่ โดยเฉพาะประตูทางเข้า กลางดึกที่เงียบสงัด เสียงไก่เล้าเริ่มส่งเสียงอื้ออึงผสานกับเสียงคล้ายแมวขู่เวลาที่มันจะกัดกัน ทันใดนั้น ก็มีเงาดำที่วิ่งมาจนสายตาปกติ จับไม่ทันเห็นได้เพียงแวบๆแล้วก็พุ่งเข้ามาปะทะเขตอาคม ที่ประตูเล้าเสียงดังเปรี้ย เหมือนไฟฟ้าช็อต ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เสียงนั้นแหลมเล็กผิดมนุษย์
<laughs> ในที่สุดมันก็มา ไม่ผิดจากที่กูคิดไว้จริงๆ
แต่แล้วก็ทำเอาแกเบิกตากว้าง แกผลุดลุกขึ้นมาทันที ร่างที่กำลังลุกขึ้นมาจากพื้นดินอย่างช้าๆร่างของมันดูสูงเก้งกาง และบิดเบี้ยวผิดรูป มองเห็นได้พอสลัวราง เพราะแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา ร่างนั้นเหมือนพยายามคลานหนี ออกจากเขตอาคม แต่เมื่อร่างนั้นหันมา ตาแหว่งก็แทบจะกลั้นหายใจด้วยความหวาดผวาที่สุดในชีวิต มันคือหลวงตาอ่ำนั่นเอง บัดนี้ดวงตาของท่านขาวขุ่นไร้แวว ราวกับกระจกฝ้ามัว ร่างกายที่อยู่ในผ้าอังสะ กับสบงดูผอมเกร็ง เหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก ที่เคลื่อนไหวอย่างเก้งกาง เล็บมือเล็บเท้ายาวงองุ่ม ราวกับรากไม้แห้งกรัง ที่กำลังตะกุยดินพร้อมกับส่งเสียงร้องเหมือนแมวคู่
หลวงตา นี่ท่าน ท่านเองที่เป็นปอบ
ร่างของหลวงตาอ่ำหันมาทางกระท่อมของตาแวง ใบหน้าที่เคยสงบ กลับบิดเบี้ยวด้วยความหิวโหยและอำมหิต เมื่อมันเห็นว่า ตาแหว่งเห็นหน้าแล้วมันก็ไม่ลังเลอีกต่อไป ที่จะจัดการกับแก ร่างนั้นพุ่งทะยานเข้าหาด้วยความเร็วเกินกว่ามนุษย์จะทำได้
มึงเห็น มึงเห็นกูแล้ว มึงต้องตาย
ตาแหว่ง ไม่ได้โง่เขลา ที่จะให้ความสงสัยมาหยุดยั้งการกระทำ แกเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
กูไม่นับถือพระนอกรีตอย่างมึงไอ้ปอบชั่ว ไอ้แหวง มึงกล้ายิงกูเชียวเหรอ
แม้จะไม่ใช่ปืนที่ทันสมัยแต่ฤทธิ์อาคมก็รุนแรงเกินกว่าที่ปอบจะรับไหว ร่างผอมเกร็งของหลวงตาอ่ำ ถูกแรงประทะ กระเด็นถอยหลังไปหลายวา ว่านไพลดำที่บรรจุอยู่ในกระสุน ทำปฏิกิริยากับปอบ ทำให้เกิดความเจ็บปวดอย่างทรมานแสนสาหัส ก่อนที่จะผ่าร่าง ที่ได้รับบาดเจ็บหนีกลับไป ด้านกำนันและลูกบ้าน ที่เฝ้าระวังอยู่ในหมู่บ้าน เมื่อได้ยินเสียงปืนมาจากทุ่งนา ก็รับรู้ได้ทันทีว่า มาจากนาตะแวง
แย่แล้วพวกเรา มันเข้าไปที่นาของตาแหวงแล้ว ไม่คนก็ไก่แล้ววะ ไปพวกเรา รีบไปกันเถอะ
ว่าแล้วก็นำชาวบ้านวิ่งไปตามทางเล็กๆที่ชาวบ้านใช้สัญจรกัน เสียงปืนแก๊ปที่ดังในยามค่ำคืน ปลุกชาวบ้านและคณะเวรยามในหมู่บ้านให้ตื่นตระหนก กำนันสิงห์พร้อมกับไอ้คำ และลูกบ้านอีกสองคน ซึ่งกำลังตรวจตราอยู่ทางหัวถนน รีบวิ่งกรูกัน มาตามทิศทางของเสียงปืน พวกเขากำปืนแก๊ปที่บรรจุกระสุนอาคมไว้แน่น ในเวลาเดียวกันนั้นตาแว่งก็ถือไฟฉายส่องนำ วิ่งเหาะๆออกมาจากท้ายทุ่ง ร่างผอมเกร็งของปอบหลวงตาอ่ำ ที่ถูกยิงด้วยกระสุนอาคมนั้น ได้รับบาดเจ็บ แต่ไม่ถึงกับสิ้นฤทธิ์ เมื่อมันเห็นแสงไฟหลายดวงที่กำลังมุ่งมาหา มันก็พุ่งตัว วิ่งหลบข้างทางอย่างรวดเร็ว
ไอ้แหวงเสียงปืนมึงเหรอวะเกิดอะไรขึ้น กำนันปอบหลวงพ่อเป็นปอบอ่ะมันวิ่งหนีมาทางนี้
ทั้งสองฝ่ายมาบรรจบกันที่กลางทุ่งนา ทุกคนหันไฟฉายไปรอบตัวอย่างระแวดระวัง
แล้วมันอยู่ไหนล่ะลุงแหวงยิงโดนมันมา โดนเต็มๆเลยสิวะที่ไหล่อะแต่มันยังไม่ตายหรอก ไอ้แหวงมึงพูดให้เข้าใจหน่อยสิวะหลวงพ่อปอบอะไรของมึงอะ มึงไม่ได้หูฝาดหรอกและกูก็ไม่ได้ตาฝาดด้วยหลวงพ่อเป็นปอบจริงๆนะมึง ฮะ มึงว่าไงนะหลวงตาอ่ำนะเหรอ จะจะเป็นไปได้ยังไงลุงแหวงตาฝาดหรือเปล่าหลวงตาอ่ำท่านท่านเป็นพระนะ กูเห็นด้วยตาของตัวเองนี่แหละดวงตาขาวขุ่นเล็บมือดำยาวมันคือท่านจริงๆมีหนำซ้ำยังบอกกูว่ากูเห็นหน้ามันแล้วกูต้องตายว่าแบบนั้นกูก็เลยซัดเปรี้ยเข้าให้เลยมึงดูรอยเลือดนี่สิเห็นไหม
พวกเขาทั้งหมด ก้มลงส่องไฟฉาย รอยเลือดสีคล้ำ หยดเป็นทางยาวจากจุดปะทะ ไปสู่ข้างทาง ทั้งหมดจึงยอมเชื่อว่าหลวงตาอ่ำเป็นปอบจริงๆทั้งหมดจึงสอดส่องหาตามรอยเลือด ก็เห็นว่า รอยเลือดเบี่ยงหลบลงไปทางคลองไส้ไก่ พวกเขาจึงตัดสินใจตามไป คลองไส้ไก่เป็นร่องน้ำเล็กๆที่สองข้างเต็มไปด้วย ต้นไผ่และวัชพืชรกทึบ แสงจันทร์ส่องลงมาไม่ถึงทำให้บริเวณนี้ มันมืดและน่ากลัว พวกเขาเดินเรียงแถวตามรอยเลือดไปอย่างระมัดระวัง กำนันสิงห์นำหน้า ตามด้วยไอ้อำ และลูกบ้านอีกคนหนึ่ง ส่วนตาแวง ที่ดูมีสติที่สุด เดินรั้งท้ายกับไอ้มี เพื่อคอยระวังหลัง ต่างคนต่างเงียบ มีเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆ และเสียงหายใจหนักๆไอ้มี หนึ่งในลูกบ้าน ที่เดินรั้งท้ายสุดตามตาแหว่ง ส่งเสียงเรียกเบาๆ ด้วยความหวาดกลัว
กำนันข้าว่าเรากลับไปตามหมอคงมาดีกว่าบ้า ที่นี่มันมืดเกินไปแล้ว
แต่ยังไม่ทันที่ไอ้มีจะพูดจบ เสียงหวีดร้องของมันก็ดังขึ้น และขาดหายไปในทันที ตามมาด้วยเสียงแครก เสียงของการฉีกขาดของบางสิ่ง
ไอ้มีเกิดอะไรขึ้นกันวะ
ทุกคนวาดแสงไฟไปยังจุดที่ไอ้มีเคยยืนอยู่ ก็ต้องเย็นวาบไปถึงไขสันหลัง ร่างของหลวงตาอ่ำ ยืนจังก้าอยู่กลางลำเหลือง สายตาขาวขุ่นนั้นจ้องมองพวกเขาอย่างอำมหิต ในมือของแกมีเครื่องในของไอ้มีที่ถูกควักออกมาใหม่ๆสดๆเลือดยังหยดติ๋งๆลงตามพื้นดิน
ช้าไปแล้ว พวกมึงช้าไปแล้ว <laughs> ยิงยิงมันเลย
กระสุนปืนจากทุกกระบอก ถูกสาดออกไปพร้อมๆกัน กระสุนอาคมเข้าปะทะกับร่างของปอบอย่างจัง แต่ปอบนั้นกลับหัวเราะร่า เสียงหัวเราะแหบแห้งที่เต็มไปด้วยความเยาะเย้ย ดังสะท้อนไปทั่วลำเหมือง
<laughs> ไอ้พวกโง่คาถาของกูจะทำร้ายกูได้ยังไงกันวะ <laughs> ควายชัดๆ
ปอบใช้มือที่ว่างอยู่ปัดกระสุนอาคมที่กำลังจะพุ่งเข้ามา ให้พ้นออกไปอย่างไม่สะทกสะท้าน มืออีกข้าง ส่งเครื่องในของไอ้หมีเข้าปากเคี้ยวหยับหยับอย่างตะกละตะกลาม เลือดไหลล้นทะลัก ออกมาจากสองมุมปาก ภาพนั้นสยดสยองเกินกว่าที่คนธรรมดาจะจินตนาการได้ เมื่อมันส่งคำสุดท้ายเข้าปากแล้ว ก็พุ่งวาบมาด้วยความเร็วที่เหนือกว่ามนุษย์ปกติจะทำได้ มุ่งตรงเข้าหาตะแวงและกำนันในทันที ทันทีที่ปอบหลวงตาอ่ำ ตวัดมือที่เปื้อนเลือด เข้ามา ตะแวงก็ฟันฉับลงที่มือของแกทันที มีดหมอเล็กน้ำพี ที่ตะแหว่งพกติดตัวมาด้วยนั้น คมกริบ มันคือมีดเก่าแก่ ที่ผ่านการลงอาคมมาอย่างเข้มขลังตัดมือของปอบ ที่ยาวงองุ่มนั้นขาด สะบั้นลงได้เพียงครั้งเดียว
มือ มือกู
ขณะที่ปอบกรีดร้อง และมองมือที่ถูกตัดขาดด้วยความตกตะลึง ความเจ็บปวดจากการเสียมือ ทำให้ปอบชะงักไปเพียงเสี้ยววินาที ตาแหว่งไม่ปล่อยให้โอกาสทองนี้หลุดมือไป แกแทงมีดหมอสวนออกไปบริเวณหัวใจ ของปอบสุดแรง พร้อมกับเสียงร่ายมนต์คาถาเสียงดังกระหึ่ม
พุทธังนิจจังธัมมังนิจจัง สังฆังนิจจัง มาราสุริยาจงสลายไป
มีดหมอเหล็กน้ำพี ที่จานด้วยอักขระศักดิ์สิทธิ์แทงทะลุร่างผอมเกร็งของหลวงตาอ่ำ แสงสีเงินจางๆวาบขึ้นจากปลายมีด ที่ทะลุออกมาทางด้านหลังก่อนที่ปอบ จะล้มลงนอนตายสิ้นฤทธิ์อยู่ตรงนั้นดวงตาที่เคยขาวขุ่นกลับคืนสู่สภาพเดิม แต่ไม่มีแวว ของสายตาคนที่มีชีวิตอีกต่อไป กำนันสิงห์และลูกบ้านที่เหลืออยู่ต่างทรุดตัวลงด้วยความเหนื่อยล้าและหวาดหวั่นและหวาดกลัว พวกเขารอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด
พี่หวัง ขอบใจนะ ขอบใจจริงๆเกือบได้เป็นอาหารปอบแล้วสิพวกข้า เออ แล้วอย่างนี้วิญญาณปอบมันจะไม่ไปหาร่างใหม่อย่างนั้นเหรอลุงแหวงหลวงตาอ่ำท่านก็ตายไปแล้ว มีดหมอเหล็กน้ำพีผสานกับอาคมปราบมารที่กูร่ายเองมันไม่เพียงแต่ฆ่าร่างปอบเท่านั้นแต่ยังได้เผาผลาญวิญญาณปอบตนนั้นจนสลายไปด้วยล่ะต่อไปนี้หมู่บ้านเราจะได้สงบสุขกันเสียที
เมื่อแสงอาทิตย์ยามเช้า เริ่มทอแสงเหนือยอดไม้ ชาวบ้านก็ต่างมามุงดูซากศพของหลวงตา ต่างก็พูดไปต่างๆนานาว่า ท่านถือของแล้วผิดข้าลำของเข้าตัวกลายเป็นปอบ แต่เหล่าชาวบ้านก็ยังสำนึกถึงบุญคุณในยามที่ท่านเป็นปกติ ท่านก็ดูแลชาวบ้านดี งานศพถูกจัดขึ้นเป็นการภายในเพราะไม่อยากให้เรื่องนี้แพร่งพรายไป นับแต่นั้นมาหมู่บ้านจึงอยู่อย่างสงบสุข ถึงแม้จะไม่มีพระ หรือเจ้าอาวาส พอถึงวันสำคัญทางศาสนา พวกเขาก็ไปวัดใกล้เคียง หลังจากรับชมคลิปจบ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเราด้วยนะครับ